ครับสวัสดีครับคุณพี่ครับทั้งสองท่านครับผมครับ
ครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับครับบอกชื่อบอกนามก่อนครับผม
ครับ ครับผมในคุณพ่อจรัญหน้าไต้ครับ
อันนี้แม่แอนค่ะ
ครับผม ครับแม่นครับวันนี้มาเยี่ยมชมสวนเนาะ
ครับผม
นะครับโคกหนองนาโมเดลถือว่าเป็นบ้านสวนครับเดี๋ยวไทยรีวิวบรรยากาศบ้านสวนในเบื้องก่อนครับโอ้บรรยากาศบ้านสวนพี่น้องนี่ครับมาเยี่ยมชมสวนเพิ่นมีทั้งสวนบักข้าวสวนกล้วยครับบักข้าวครับเป็นหมากแล้วอยู่นี่ประมาณจะปีครับบักข้าวครับ
ข้าวครบ4 ปีนี้ครับ
ครบ4 ปีเป็นหมากแล้วพี่น้องมายามมาเยี่ยมยามโอ้นะครับเป็นของฝาก
ครับ มาเยี่ยมยามตัดให้กินให้
พี่น้องมักกิน
ครับ
ฝากครับ
ตลอด
และที่สำคัญนี่ป่ากล้วยนี่นะครับ ประมาณจากไรครับป่ากล้วยครับ
ฝากกล้วยประมาณ
สองไรสองงาน
2 ไร่ 2 งานครับ
2 ไร่ 2 งานเนาะนะครับเดี๋ยวไปเบื้องป่ากล้วยกันครับเดี๋ยวพายางนี่ละอ๋อนะครับ พี่จรัญกับคุณแอนครับนี่แหละเจ้าของสวนพาชมสวนเดี๋ยวไปเบื้องกล้วยก่อนชมสวนมีทุกอย่างครับปลูกอย่างแน่ครับนี่
ปลูกกล้วยปลูกกล้วยเน้นกล้วยขายใบครับเป็น
กล้วยกล้วยเน้นกล้วย
โอ้เน้นกล้วยขายใบเนาะ
กล้วยขายใบ ครับปลูกบักพร้าว
ไปทางนี้
ทอนหอมครับ
ข้าวแต่ผลไม้นี่ปลูกทุกอย่างมาเถอะ
ครับปลูกทุกอย่างที่เฮากินได้แต่ว่าเฮาบ่ได้ปลูกหลายนะครับ
ปลูกทุกอย่าง ครับ ครับบ่ได้ปลูกหลายแต่ผลไม้ก็เน้นไว้กิน
เน้นไปกิน
ครับเน้นไว้กิน
แต่เน้นสำคัญคือกล้วย
กล้วยครับปลูกกล้วยน้ำว้า
ครับเป็นกล้วยบ้านเฮานี่บ่ครับนี่
ครับกล้วยน้ำว้าบ้านเฮาเนี่ยแหละครับเพราะว่าผมเน้นขายใบส่งให้แม่ค้า
เน้นขายใบอ่ะ ครับไปส่งแม่ค้าเดี๋ยวไปเบิ่งกล้วยใกล้ๆครับสวนกล้วยหม่องนี้ ครับเน้นขายใบเนาะ
ครับ
ส่งกล้วยนี่ไปเอาใบนี่ไปส่งแม่ค้าจังไดครับ
ขายเป็นกิโลครับมี
ขายเป็นกิโลเตตัด
ครับกิโลละ12 บาทครับ
กิโลละ12 บาทส่งแม่ค้า
ครับผม
บ่พอขาย
บ่พ่อขายครับกล้วยใหญ่ว่าท่านนะครับ
บ่พอขายบ่พอเพิ่น
ใหญ่บ่ทันแม่ค้านี่สั่งตลอดเล่นบ่
ทางตลอดอยากได้ทุกมื้อครับมื้อละ
โอ้ อยากได้ซุมื้อ
ครับมื้อละ70 โลอยากได้ทุกมื้อครับ
ปาดโธ่
อันกล้วย
เป็นมื้อละหลายบาทอยู่ตัวเนี่ย
ครับมันบ่มีใบให้เพิ่นดอกครับมีแต่ต้นมัน
อ่ะ บ่มีใบขายเอา ครับเดี๋ยวเบิ่งกล้วยครับเนี่ยครับสวนกล้วยครับ นี่ครับประมาณจากไรก็ครับนี่
2 ไร่ 2 งานครับ
ประมาณ2 ไร่ 2 งานเนาะขยายพื้นที่ไปเอาไปเบิ่งใกล้ๆหม่องนี้ครับ
ครับ
นี่ครับ ตัดใบคือเน้นขายใบครับเป็นกล้วยน้ำว้าบ้านเฮาเนาะ
เน้นขายใบครับ
ก็บ่ได้เน้นขายเครือขายลูก
ก็
แยกกับขาย
ก็ขายคือกันเนาะแต่เน้นขายใบ
ลูกก็ขายคือกันลูกนี่ก็มีพ่อค้ามารับประมาณ 2 อาทิตย์
อ๋อมีพ่อค้ามารับ
เพิ่นมาเทื่อนึงครับ
อันนั้นสอง
2 อาทิตย์มาทีนึง
ก็สิตกประมาณ อาทิตย์ละประมาณ20 เครือเนี่ยแหละครับ
อาทิตย์ละประมาณ20เครือครับเดี๋ยวเบิ้งหมองนี่หมองเถียงนาหมองนี่คือหมอง
หมองนั่งพักหมองเฮ็
มองนั่งพัก
หมองนั่งพักหม
ดตองครับหมองเก็บตอง
องเฮ็ดใบตองวะเถอะ
ครับครับหมอง
จ้า
เขาก็สิตัด
นั่งเก็บ ใบตองเก็บ
ใบตองมาแล้วก็สิมานั่งพันใบตองอยู่นี่
ครับมานั่งพันใบตอง
แม่น
นี่คือหมองเฮ็ดเวียกเขาอยู่ในสวนเลยครับนี่
อยู่นี่
จ้า
สวนกล้วย
ระบบสวนกล้วยการให้น้ำผมก็ขุดเป็นร่องครับขุดเป็นร่อง
เดี๋ยวเบิ้งสวนกล้วยครับ ขุดเป็นร่องเนาะ
ครับเป็นร่องมา เป็นร่องเป็นบันไดเป็นคันบันไดระบบน้ำกันไหลลงไปเต็มแล้วก็ไหลลงไปเรื่อยๆไหลลงไปเรื่อยๆครับ
ครับ น้ำก็สิไหลจากด้านบนลงมาแล้วก็ไหลลงไปเรื่อยๆเป็นร่องเป็นร่องไปเป็นระบบบันไดไปพุ่นครับโอ้สวนกล้วยสวนกล้วยเพิ่นพี่น้องครับนี่งามครับถึงว่าสิเป็นกล้วยบ้านเฮากล้วยน้ำว้าบ้านเนี่ยแต่แบบ
ครับเป็นระบบบันไดครับคันบันได
เรียกว่าพ่อขาย
บ่พอขายครับเป็นที่ต้องการของท้องตลาด
ครับ ปลูกปีเดียวได้ขายได้ประมาณ4 ปีถึง5 ปีครับเพราะว่า
ครับครับครับโอ
ปลูกมา 4 ปี5
้
ปีแล้ว
ปลูก 4-5 ปีแล้วกล้วยนี่ส่
ครับ ส่งตลอดทั้งใบตลอด
งเป็นมื้อก็เป็นอาทิตย์ก็
เป็นอาทิตย์ครับ
เป็นอาทิตย์เลย
ครับเพราะว่า กล้วยเขาบ่พอขายแล้วครับ
ครับอาทิตย์ละจักกิโลครับประมาณ
ประมาณ100 กิโลครับ
100 กิโลบ่ขาย
กิโลละ 12 บาท
กิโลละ 12 บาทต่ออาทิตย์
ลางเทื่อ ลางเทื่ออาทิตย์หนึ่งกับสองเทื่อ
อ๋ออาทิตย์หนึ่งสองเที่ยแล้วแต่ใบกล้วยช่วงมันออกเนาะ
จ้ะ แม่
แล้วแต่ใบกล้วยที่เฮาก็แบ่งตัดเป็นช่วงครับ
เป็นช่วง
ครับ
เป็นไร่เป็นไร่เป็นช่วงไปแล้วก็
เป็นช่วงเป็นไรครับโอ้นี่ครับเบิ้งล็อกแต่ละล็อกนี่
ก่อน
ครับนี่ก็คือเป็นตัวอย่างที่เฮ็ดเกษตรบ่ต้องลงทุนหลายแม่นบ่
ครับ
ลงทุนธรรมดาเขาอันนี้เขาก็ กลเอาจอบเอาเสียมกลคลองขึ้นมาเป็นหม่องเก็บน้ำ
ครับ ครับ ครับ
ครับบ่ในน้ำกบเขียดก็สิหลายบ่
มีครับเป็น
หลายหลาย
ครับนี่ยามฝน
กบเป็นเขียดมีครับ
อ๋อกบเขียด
เพราะมันสิ
ธรรมชาติ
ก็สิมา
มันอยู่ในนี่
มี
อยู่หลาย
ธรรมชาติ
ปูมีอย่างหลาย
ธรรมชาติครับนี่ปูปลากระหลายสิ
ครับ ปูก็หลายครับ
ปูกระหลายเพราะว่ามันเป็นอุดมสมบูรณ์
เพราะว่าน้ำนี่มีตลอดปีครับที่บ่ให้น้ำขาดเลยครับ
น้ำมีตลอดปีครับผมครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งใกล้ๆครับสวนกล้วยพาพี่น้องไปเยี่ยมชมสวนกล้วยครับของทั้งสองท่านนี่เป็น
ค่ะบ่ค่ะ
ทำวิถีเกษตรครับที่
ตามความคิดเจ้าของครับ
ตามความคิดที่เฮามักเนาะ เดินตามรอยศาสตร์พระราชาเพิ่นว่าเฮ็ดเกษตรโคกหนองนาโมเดลแต่ของนี่คือเฮาออกแบบเองตามใจชอบเฮา
บางอย่างก็ปลูก ออกแบบเองครับ ครับน้ำมาเต็มกันไหลเลื่อนเลื่อนล้นลงไป
ครับ น้ำมันสิเต็มคลองลงไป
ครับลงไปเรื่อยๆบ่ครับบ่ได้หัว
เฮา บ่ได้หดน้ำเลยบ่ครับนี่
บ่
เลย
บ่ได้
บ่
ครับให้ปุ๋ยก็ให้ในร่องเลยครับ
หดน้ำอ๋อปุ๋ยก็ให้ไปในร่องเลยครับ
ครับตัดหญ้าลงนี่เป็นปุ๋ยลงในนี่ครับ
ครับผม ครับสุดยอดเลยมากครับกล้วยครับปลูกกล้วยเป็นธุรกิจที่น่าจับตามองเลยแต่พอมันเลี้ยงกล้วยชื่อกล้วยแต่ก็ถือว่าดูแลง่ายเนาะ
ครับ ครับ
จ้า
นะครับดูแลง่าย
ใบนี่ เพิ่นเอาไปเขาขายตั้งแต่ใบที่ข้างล่างมันเลยนะครับเพิ่นเอาไปห่อสมงัวครับ
อ๋อ เอาไปเฮ็ดสมงัว
ครับสมงัวสมเนื้องัว
คือ
ห่อส้ม
เฮาเนี่ย
แม่ค้าตลาดนี่ต้องการตลอดเลย
แม่ค้า ครับต้องการตลอด
ครับครับผมครับผมก็เป็นธุรกิจที่สุดยอดมากครับเยี่ยมมากครับเป็นตัวอย่างที่ดีครับที่เฮ็ดเกษตรบ่แล้วก็ที่สำคัญบ่มีสารพิษ
ครับ แม่นครับบ่มีสารพิษบ่ได้ฉีดยา
บ่ได้ใช้ยา
บ่ได้ฉีดยาเลย
ครับ
ปลูกธรรมชาติเฮาโดยตรงครับ
ครับ บ่ได้ฉีดยา
ก็
ใส่ปุ๋ยสมัครกับปุ๋ยขี้งัว
ปุ๋ยก็คือปุ๋ยคอกบ้านเฮาเนาะ
ปุ๋ยคอกบ้านเฮาครับ
ครับผมครับผมอันนี้คือเยี่ยมชมสวนครับนี่ครับผมเอาบอกพิกัดครับอยู่ไสครับนี่
ปุ๋ยคอก ครับ พิกัดนี่ครับอยู
อยู่
่ ถ้ามาถนนมะลิวัลย์นี่ก็ นี่แหละครับช่วงปั๊มน้ำมันช่วง ไหนเนาะ
ปั๊มนั้นซัดโก้
ปั๊มน้ำมันซัตโก้นะครับ
ปั๊มเอสโซป่ะเอสโซ
ปั๊มเอสโซ 52
เอโซ
52ครับอยู่บ้านโนนทันเนาะ
ครับบ้านตลาดกะหม้อ52ครับ
บ้านกม 52 ครับผมพี่น้องที่อยากสิได้กล้วย
ครับผม ตำบลโนนทันอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับพี่น้องที่อยากได้กล้วยก็
ขายนอครับนอละ15
สามารถ
บาทครับ
ขายนอละ15 บาทมาติดต่อนอเราได้หรือว่าถามมาสบจังหวัดเครือมันสุกเนาะมันแก่ก็สั่งได้คือกัน
ครับ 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 ครับ
หรือว่าอยากได้ใบเพิ่มนี่ก็สั่งได้บ่หรือว่าบ่ฮอดแม่ค้า
แม่ค้าเพิ่นบ่ได้ให้นะครับเพราะว่า
บ่พอเพิ่น
มีผู้เอาประจำครับ
โอ้ ก็คือแม่ค้าเพิ่นจองประจำแล้ว
ครับ
จองเลย
โอ้ยนะครับอ๋อก็คือว่าไงจังใดก็บ่พอขาย
ก็ ครับ
นะครับใบนี่ครับถ้าผู้ใดที่อยากจะเฮ็ดกล้วยก็แนะนำเพื่อนครับรับรองว่าบ่ผิดหวังเนาะ
จ้ะ
ครับอย่าให้ขาดน้ำครับ
อย่าให้ขาดน้ำครับผม
ขาดน้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยเข้าเฮ็ดหน้าแหละครับ
ครับ อ๋อเฮ็ดปุ๋ยคือนะก็ถือบ่เฮ็ดยากปานใดครับ
ครับ
ครับผู้ใดที่อยากมาชมกล้วยหรือว่าอยากสิได้เครือครับ มาเยี่ยมยามได้มาซื้อได้อยู่ที่สวนนะครับอยู่ที่บ้านโนนทันน้อย ตำบลโนนทัน อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นครับ มาซื้ออยู่สวนได้ครับ หรือว่าอยากมาเยี่ยมชมสวนเป็นตัวอย่างก็มาเบิ่งได้ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ทั้งสนี้เนาะครับเนาะ ทั้งสองท่านครับ เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ